ครับวันนี้มา หว่านปุ๋ยครับ ปั่นนาไว้ครับ ปลูกข้าวโพดนะครับ พื้นที่ตัวนี้สิบไร่ครึ่งครับ ใส่ขี้ไก่ไป รถหนึ่งนะครับ ก็ จงไว้อยู่กักหนึ่งนะครับ กักหนึ่งไปใส่อีก อยู่ อีกแปลงหนึ่งนะครับ แปลงนั้นหกไร่ครับ แปลงนี้สิบไร่ครึ่ง ใส่ปุ๋ยสิบห้าเสมอนะครับนี่ หกกระสอบนะครับ กับขี้ไก่นะครับรองพื้นแล้วก็ปั่นนะครับ ปั่นแล้วก็ เตรียมแปลงปลูกนะครับ ตัวนี้ปลูกเจ็ดแปดเก้านะครับ ซื้อในมาหกถุงนะครับ พื้นที่ประมาณ สิบหกไร่ครึ่งนะครับ ใส่ขี้ไก่ไปสิบล้อหนึ่งครับ แล้วก็ ทงนี้มันเป็นดินทามนะครับ ใส่ สิบห้านะครับ ของท็อปวันครับ อีกแปลงหนึ่งเป็นดินทรายนะครับ ใส่สิบห้าของกระต่ายนะครับ ใส่ปุ๋ยคนละสูตรกันนะครับ รองพื้นสูตรเสมอนะครับ ต้นมันจะได้ ขึ้นมามุกนะครับต้นมุกต้นใหญ่นะครับ ห้องปุ๋ยสูตรสิบห้านะครับ เพราะว่าขี้ไก่ก็มีแล้วนะครับ ก็เลยห้องเป็นสูตรสิบห้าเลยนะครับ วันนี้พามา ปั้นนานะครับ ไปถ้าปลูกข้าวโพดนะครับ ครับ พื้นที่ พื้นที่หมองเก่านะครับ ปีนี้มันจะได้ จักตันนะครับ ปีกายนั้นได้อยู่สิบหกตันครับ พื้นที่ สิบไร่ครึ่งนะครับ ถามมา รอชมปีนี้นะครับ ปีกายรองพื้นยูเรียสามสอบนะครับ แล้วก็ขี้ไก่เครื่องรถนะครับ แต่ว่าปีนี้เปลี่ยนมาเป็น ขี้ไก่กายเครื่องรถนะครับ เครื่องรถกับอีกกักหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นปุ๋ยสิบห้าเสมอหกสอบนะครับ ปีนี้ใส่สูตรสิบห้าเสมอนะครับ จังมารอลุ้นกันนะครับ ช่วง เก็บผลผลิตนะครับ ว่ามันจะได้จักตันนะครับ พื้นที่ส่ำเก่านะครับ เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตหว่านปุ๋ยก่อนนะครับ ใส่เครื่องพ่นเอาเลยนะครับ เครื่องอยู่ด้านหลัง <laughs> มื้ออื่นจะมาสุกนะครับ จ้างเพิ่นมา สุกให้นะครับไร่ละสองร้อยนะครับ ไร่ละสองร้อย ผมก็จะ หว่านปุ๋ยก่อนนะครับ พ้อกันคลิปหน้า